นกยูง
นกยูงงาม
งามงามสี่ดอก
โอเลียมปุรุดอยู่
ทั้งผีก็มี
อ่อนโพดเลยเนาะ
แมน งามแห้ง
งามเลยพี่น้อง
ปุ๊บ ปาด มีดอกเดียวค่ะด้านนี้ โอ้ โอ้ยขาโผ
ขี้ยุง
โอ้ ยืนเรียงกันปาด งามค่ะงาม
กำลังงามๆเลย
ปาดพี่น้องสจิมาพอเฮ็ดเผิงนกยูงค่ะมึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันในมือค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮากับพาพี่พ่อน้องขึ้นดอยหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ มาหลุดมาชวนน้ำกันค่ะมื้อนี้ก็ขึ้นดอยสูงคือเก่าค่ะ
แม่นครับ
จ้ากะมาเฮ็ดดอยเห็ดกอแดงเนาะ แต่ว่าเห็ดเผิงนกยูงก็มีได้เพิ่นว่ามื้อมื้อนั้นเฮาก็ได้จูงเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
จ้ากะมาลุ้นมาชมว่าเฮาสิได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะ
ครับผมวันนี้วันนี้เราอาจจะได้เฮ็ดผึ้งนกยูงกันเลยเนาะ
จ้า
เพราะว่า เห็นเขาได้ไหมก็สิวางสันนะก็เลยคิดว่าแต่ของต้องได้นะ
ค่ะไป
ไปพี่น้องไปลุยกันนะครับผม
จ้า
ดอก นี่มันกำลังงามๆเลย
ปลูกใหม่เนาะ
ตะวันดีเนาะ
จุด ค่าอันเนาะ
บานเวอร์
ปาด อ๋อแดงจึงคืนค่ะ
ดอกจุ่ม
แดงดีครับ
ๆนกยูง กำลังงามๆเด้อครับนกยูง สีส้มด้วยครับแต่ว่าดอกบ่ใหญ่
โถเนาะ
โอ้ขาว
กำลังบานเลยเนาะ
กำลังบานเลย
บ้านใหม่ๆเลยค่ะ
นี่กระโปรงวะ
กำลังงุ่มกำลังเป็นหม จุ่มเพิ่นก็มีค่ะ
นี่ดีดอกบานเลยในเพิ่นอยู่
เห็นหลายละมื้อนี้ ปาด งามค่ะงามแน่แท้
ตัวงาม
พี่น้องมึง
เห็ดตัวนี้ออกนี่เห็ดละโงกมันจะออกน้ำกันเด้อครับนี่ ออกความละโงกเลย
งามคักเนาะ กำลังพอดีเลยจ้ะ รอบนี้เห็นเห็ดผึ่งนงยุ่งเด้อค่ะ มาดอยกอแดงเนาะ เอาเห็ดผึ่งนงยุ่งก่อน
เอามันหอมหมอกเอาไป
กอแดงท่านเพิ่นบ่บู
เอาท่านก็ได้นกยูงแล้วมัน
ยืนเรียงกันหลับซาบอยู่
เห็ดปู
นกยุงเด้อค่ะ
งาม
พิงกันออก
เอาเห็ดเผิงสาดเลย อู้ เผิงสาดหรือว่าเห็ดเผิง หัวหุ่มเนาะ หัวถอกก็มีเขาอย่างนี้กัน
แกงแสบคือกันเนาะแกงหวานคือกันค่ะ อุ้ยเพิ่นออกน้ำหลุมมา หายาว ยุงกำลังบ้านเลยเนาะค่ะ
อืมเด็กจริง หมูขาว ก็แดงงามๆเลย
ปาดจูงแม่
เห็ดจีนู
โอ้ งามแหง
งามครับ จุ่มกำลังงามๆเลย เพิ่งแดงขาลายเด้อครับ สีเหลืองงามแฮง
สองสามดอกดอกหนึ่ง แดงขาลายเด้อจ้ะ เห็ดเผิงเนาะ อุ่นเห็ดเผิงจ้ะแกงเสียบแกงหวานคือกัน สามดอก นุ่งจ้ะ โอ้ยบ้านเผือ
นกยุง บานกระตือ
ตัวแดงเนาะจ้ะ สองดอก
นกยุงงาม
ดอกงามงามสี่ดอก
ตัวเหลี่ยมปุรุดอยู่
ทั้งผีก็มี
อ่อนโพดเลยเนาะ
แมน งามแห้ง
งามเลยพี่น้อง
มา
น้อยก็มีเนาะ
ลูกน้อยเพิ่นก็มีอุ้ยเบิ่งพี่น้องงามแฮงเนาะ
แล้วก็จีหน่อยๆก็มี
อันนี้พี่ใหญ่เพิ่น
ที่ตะเกาตะโพนนี่แต่เห็ดไข่เนาะ อันนี้เป็นโพนเห็ดนกยูงนะ ลังบอกมันเห็ดปอดหมาได้อครับ เดี๋ยวมีของสวนเห็ดปอดหมาไป
ทางเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดปอดหมาคนเหนือ
เนี่ย อีสานเห็ดเผึ้งนกยูง นกยูงมีแต่กำลังจุบๆงามๆเลย นกยูงพี่น้องดอกงามๆเลยครับอู้หมดหมดหมด หมดแดงทำเห็ดอย่างอยู่นี่ ทั้งเหนือเรียกเห็ดปอดหมาด้วยพี่น้องแถวแม่ฮ่องสอนนี่ครับ งาม เป็นนกยูงแต่กำลังงามๆด้วยครับนี่ นะ อู้ดอกนี่นี่ อย่างใหญ่เลย แต่ว่าละโงกผมก็เห็นด้วยพี่น้องแต่ว่าเห็นเป็นดอกบานใช่ไหม งามเลย เห็ดตะไคร้กับเห็ดนกยูงอยู่นำกัน ตะไคร้ก็มีเครื่องเดียว มื้อนี้สงสัยสิมานกยูงเนาะ เพิ่งพี่น้อง เพิ่งนกยูงไหมพุ่นน่ะ
ดอกงามๆเลย
งามเลย ดอกนี้
นี่หัวใหญ่แท้
อืม
ใส่หมวกกันน็อก
โอ้โห พวกเขาว่าพุงโลปวดปอด
บางๆเลยจ้ะ
อันนี้
ดอกหนาๆ
ได้เป็นเห็ดร่วมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดแดงพี่น้องนะว่าเห็ดแดง มาได้เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดเออก็เห็ดแดง
เพิ่นเข้าก่อนแล้ว
นี่เขาเขาก่อน ชื่องวดก่อนนะมาบ่มีคนเขาก็เลยได้ได้หลายเนาะ จูงงามๆ
จูนี่ หุ่มนี่เห็นสี่หาดอกเนาะ
นี่เด็กยิ่งเลย
ไป
เลยส่งแดดเนาะ
อ่า
ทำงานกันดอยเมื่อเช้านี่ส่งเป็นไอ้ หมอกหมอกสายๆมาแดดเลย
อาดค่ะ
อืม จูง
โอ้ดอกหนาเนาะ
งามครับ อื้อขาไหม
ตรงนี้ว่าท่านมีคนเขา เพราะว่าบ่เห็นห้อยเพิ่นเขี่ยเนาะ
ผมนี่เป็นด่านใหม่ด่านคนบ่ค่อยรู้ด่านนะพี่อยู่สูง นี่แต่งามๆหมดนี่เนาะ ดอกนี้ไหม ออกใส่โฮมกอด้วยเนาะ
แม่น
ส่วนมากเห็ดตัวเองก็ออกแต่ใส่โฮมกอพี่น้อง
ผมซื้อมัน
นี่ซื้อเห็ดกอแดง อีกดอกหนึ่ง
ดอกไผ่
อุ้ย
อ่า
ชุ่มยุ่มอยู่เนาะ
จุ่มบักใหญ่ อุ้ยขาโห
ขาตะหวานเนาะ เวลาเวลาเอาใส่ปากไปนอนกัดน้ำแตกโป๊ะ
ออกทางเตือนเลย
มีแต่งามพี่น้องไหม โอ้บ่ค่อยเห็นเขาเก็บไปเบิดว่า เนาะ ที่สุด
อืมตายขาดเนาะ
บาด
บ้านเธอ
บาดเผย
เนี่ยเห็นระยะสามร้อยเมตรเลยพี่น้อง
จุดเด่นของเพิ่นก็คือเพิ่นสีแดงพี่น้องสีแดงโดดเด่นเออ
สีแดงแน่เห็นไก่เนาะ
เห็นไก่
ป้าดสามจานดอกนี้นี่
นี่แต่ดอกเพิ่นดอกกำลังจุบๆนี่งามพี่น้องมึง เพิ่นมีรสชาติหวานนะครับออกหวานนิดๆบ่ได้ว่าหวานแบบน้ำตาลดอก แต่เพิ่นมีความหวาน
ดอกบ้านเพิ่นจะเอาไป หนึ่งเนาะค่ะ
แม่นเพิ่นหนึ่ง
หนึ่งกินกับตำบักหุ่งตำไอ้
จำแจ่วก็ได้
จิ้ม จำแจ่ว
ได้บ่
อุ้ย
บ่ได้
อันนี้นั่นแหละไว้เป็นเฉย
เชื่อแต่ว่าข้อข้อเสียเพิ่นก็คือ เวลาเราไปต้มไปลวกเพิ่นจะออกสีดำเออคล้ำๆบ่ได้ว่าดำปึ๊ดเลยดอกคล้ำๆก็คือเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้
ทำ
รสชาติยังบ่ได้เสียนะคือเก่าเปลี่ยนแค่สีแค่นั้นเอง เออ
มาเบิ่งอหย่างพี่น้อง
เออ ยืดข้อหาหยังเนาะนี่เนาะ
ยาวอาลาด
ยืดข้อหาเหยื่อ
สองดอกตัวลูกหน่อยเพิ่นก็ม
ลูกน้อยก็มีพี่กับน้อง
ี ค่ะงามแฮงเนาะ
ชึบ อืม
ขายาวขาศอก กำลังดันดินขึ้น ไปมาอีกนี่ข้าง ดอกบานเพิ่นเพิ่นเอาไปกันแล้ว
บานไปเบิด
อันนี้เพิ่นแนมบ่เห็น ข้างล่างก็มีตัว ตรงนี้ด้านใหญ่ แม่นบ่
สภาพแล้ว
ครับโอ้เหลืองจ้ะ
แดงจริงๆเลย เป็นเขาใหญ่
เออเพิ่นเขาใหญ่ตัว
อืม เขาใหญ่เป็น
โอ้กำลังพอเพิ่น
แก่แก่เลยดิโอ้ยกอแดง
ดอกเดียวบ่ หาย
อู้ งาม แดงจริงๆเลย
โอ้ยดอกตูมบักงาม
จูบงามเลย
สองตูม
เขาคือบ่เห็น
บ่ได้ย่างมานี้
เขาตาบ่ดีแล้ว ตาดีจังเห็นเลยเนาะ
เขาย่างทางอื่น
งามเลย
ตูมบักใหญ่เลยเนาะ โอ้ยน้ำทาง
แต่ดอกนี้ดอกนี้พี่น้อง งามแฮง ขาเป็นขาเลย เอ้ยพุ่นน่ะเบิ่ง พี่น้องงามคักงามเนี่ย เบิ่งนกยูงงามคัก งามคักงามเนี่ยงามบ่แบ่งบ้านแบ่งเมืองเขา
งามบ่มีบ่ติ
งามโพดงามโพเอ้ย กอแดง กอแดงจุ่มๆกอแดงบานเพิ่นมาเก็บไปก่อนเนาะ
สวยๆเอาไว้ให้แต่จูม
ก็เลยเพิ่นจงแต่ดอกจูมไว้ให้
ตีจนว่าเนาะ
เอ้ย ดีจัง อ๋อดอกนี้ก็งามหยอกงามควายบ่
เสียแต่มีดอกเดียว มีหมู่ กำลังบานเลยเนาะ
ไปพี่น้อง
ก็บอกบานเลย
ก็ดอกบาน ดอกตูมเขาเก็บไปเบิดบ่จงไว้แต่ดอกบาน
มันโตแต่ดอกตูม
มันจงดอกตูมไว้
โอ้ยตูมอยู่ เพิ่นบ่เห็นดอก
ดอกอืม จงไว้อยู่ดอกตูม
โอ้โหตูมงาม
ใต้ใบใหม่แต่ว่ามีเห็ดนี่
จบว้าว
อ้าวเดียว
อีหลี ว่าแต่
แต่ว่าแต่มีเห็ด
ว่าแต่
โอ้ยแต่ว่าเพิ่น้เสียชีวิตแล้ว
โอ อันนี้แล้วเผาแล้วเอาไว้เป็นเชื้อมัน
จูบักยางงามเลยเนาะแต่เป็นนี่เนาะ
ใส่ไปไหนดันไปไหน
เออแม่นเดียว
อืม มีดอกเดียวค่ะด้านนี้
โอ้โห
โอ้ ดอกเหลืองตรงนี้ ดอกใหญ่อยู่เลยเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ สามดอกตัว มันเห็นสอง
ใช่ โอ้โห สามดอก
ใบไม้คุ้มคักเนาะดอกนี้เนาะ
ดอกงาม
ปาดขาแม่ ปาดพี่น้อง
เพิ่งเรียงขาลายเนาะ
ผึ้งแดงขาลาย กำลังโอกมันจังใด
ก็ดอกกำลัง เหลือดอกนี้ครับ
เกือกเอาเนาะ ดอกหน่อยเอาไว้ค่ะ นี่ได้ซ้ำนี้แหละ
อันนี้น้อยแห้ง
อืม ไหลขา
หักนี่งีดงีดงีด
ปาด หนางามค่ะพี่น้อง ดอกหนาดอกใหญ่ดีเนาะ
งามเลย
สองดอกค่ะ โอ้ย กำลังงามๆเลย มันเป็นหมวกเลยเนาะ พี่น้อง
ไข่
โผไข่โผดอกเพิ่น มา
ไข่หอย
หน่อยเพิ่นก็นี่นะ นี่จ้ะละโงกขาว
ขาว
โอ้ย
ไข่ ห้อยหมูปลาเหรียญโพดไหมเนาะ เบิ่ง
เด้อกินหยังบุญ
ห้อยหมูปลาก็เดือกินอย่างมึง ห้อยหมูปลาก็เหรียญโพดเนาะ อู้นี่ไหม ปลาตัวงามเลยอู้
โอ้ยอยู่ไกลๆกันเอง
เหลืองหรือขาว เหลืองหรือขาวถึงจะคือตัวนี้
คนละฝั่งโคน คนละฝั่งเนาะฝั่งโคนเนาะ
เดือนนี้คือเหลืองเลือดขาว
กันยังบ่ขาวกับบ่เหลือง
เนาะนี่แม่เบิ่ง
<laughs> สีออกไข่ๆไหมเนาะแต่ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ค่ะ
เออออกไข่
มา เก็บกันเลยจ้ะ
สีเหลืองกับเหลืองสีขาวกับขาวเนาะ เป็นละงกกระเทือนกระเทือนจัง
ละโงกที่เพิ่นเอิ้นว่าละโงกนกเขาบ่ ดอกน้อยๆละโงกขาวนกเขา
แต่ก็บ่ได้ว่าน้อยแห้งซ้ำอยู่อมก๋อยเด้อมก๋อยน้อยแห้งอีหลี ห้อยหมูปลาเล่นโพนนี่เนาะ เล่นคักเล่น
นี่คือไข่ใหญ่ นี่จ้ะ หมานอยู่เนาะเฮ็ดงามๆเลยค่ะมื้อนี้ ปาดพี่น้องสจิมาพอเฮ็ดเผิงนกยูงค่ะมึง เพิ่นออกน้ำพ่นหน่อยเนาะค่ะ โอ้ พ่อใหญ่เฉิด อยู่ทางใดเนาะนี่เนาะเฮาก็ย่างคนละ ละขางเนาะค่ะ เดี๋ยวสจิมสิเก็บเองค่ะพี่น้อง เก็บเองเลยเนาะ อืม ย่างคนละฝั่งกับเบาเฉิดเด้อจ้ะ โผล่ผึ่งนกยูงนำทางเลย จุ่มหน่อยเพื่อนเอาไว้เนาะ ปาด หมู่หนึ่งเลย แกงอิ่มเลยค่ะนี่ นี่ สวยงาม ปาด เออ เดี๋ยวไปตัดขาทีหลังเนาะจ้ะ กำลังงามเลย ผึ่งนุ่งยุ่งจ้ะพี่น้อง ลูกหน่อยเพิ่นก็มีเนาะ
งามเด้อครับ
อ่าดอก
ละโงกขาว
ปิดถ่ายมั้ง
บ่บ่ปิดสิปิดจะได้ไว้เด้
น่ะ ย่างลงเรื่อยๆเด้อค่ะบัดนี้
หาออกไปเรื่อย
หัวเหลือมงๆเลยเนาะ
เดี๋ยว แม่นหัวลงมาว่า
นี่เฮ็ดงามงาม
เฮ็ดตรงยุงงามแฮงมื้อนี้เนาะ พระถือละถือยางไปเลย เอาข้ามก่อนทอแข็ง เพราะ ยางออกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่แต่ ว่าสิไปหาเห็ดกอแดงมื้อนี้ ทางเพิ่นเข้าก่อนก็เลยได้บ่หลายแต่ก็ยังได้อยู่ บ่คือ รอบที่แล้วเนาะรอบที่แล้วนี่คือว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาเลย
อะไรยุ่ง
อืมแต่มื้อนี้ได้นกยุงหลาย เพิ่นนกยุงงามๆเลย
เสียงค่ะ
เบิ่ง หายกว่าไม้แง่มดแดงพี่น้องยาวหลายพุ่นน่ะ อื้อ
ขายาวๆหัวแดงๆ
ขายาวๆหัวแดง
อื อ ปาดหัวขา
ๆขายาวครับ
แต่ก็ว่านงยุงเนาะ
นกยุงนี่งามพี่น้องมัน
ดอกกำลังพอดีเลยเนาะ
นี่พนงหนึ่งหวานกรอบร่อนด้วยครับผม
เฮ้งามแฮง ปาด
ใจงามเฮีย เกิดมาจากงามเฮียกะเท
งามค่ะ
งามบ่แจกบ้านแจกเมืองเพิ่นเนาะ
ปุ๊บ อืม งามแห้งค่ะ
งามเมียของแดงที่ครึ่งอยู่แล้ว
ไอ้ ปาด
เพื่อเปกแห้งดอกหน่อย
ลูกหน่อยก็มี
ลูกน้อยไว้มื่นมอเตอร์เสา
อืม
ชึบ
งามแห้งเนาะให้เพิ่งนุ่งยุง
เนี่ย กำลังงามๆ
ปิดถ่ายอีหลีแล้วเนาะ
พี่ไทย
สองดอก
ตัดดอกไงเพิ่ง
ไม่ดอกน้อย
นี่ประมาณ เต็มตา เราก็สิถึงหม่อง จอดรถเลยเด้อพี่น้องโอ้มื้อนี้แดดคักฮ้อน สูงก็สูงกับเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ทั้งสูงทั้งไกล นี่ละปลายฟ้า ว่าที่พาน้องไปถึงปลายฟ้าก็บ่ถึงที่ตรงแต่พื้นดินนี่แหละ เมื่อยเมื่อยพี่น้องมื้อนี้ก็สิ เดินทางกลับอีสานเด้อครับผม พี่น้องที่ชมคลิปอยู่ขณะนี้ กะ ถ้าตอนชมคลิปอยู่นี่ผมอาจจะอยู่ในช่วงเดินทางเนาะ ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปช่วงนี้ผมก็อาจจะอยู่ในช่วงเดินทาง พวกเราพี่น้องบางทีก็ อาจจะได้กลับมาอีกรอบหรือบางทีอาจจะบ่ได้กลับมาเนาะก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะเด้อครับผม ถ้าเบิ่งก่อน เราสิไปทำการเกษตรต่อไปหรือว่าไปเฮ็ดคลิปอื่นสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ ก็รอรับชมเด้อครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ รับชมมา ตั้งแต่ต้นปีนะครับผมจนถึงเดี๋ยวนี้แหละ แต่ที่ผ่านมาสี่ห้าหกปีแล้ว ที่ครัวอีสานบ้านทุ่งได้กำเนิดเกิดมา บน โลกออนไลน์นะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม จน คนติดตามตอนนี้ก็สองแสนกว่าคนก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนตลอดมานะครับ หลังจากคลิปนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นคลิปอย่างอื่นเนาะพี่น้องสไตล์อื่น ก็อาจจะบ่ม่วนคือคลิปหาเห็ดปานใด เดี๋ยวเบิ่งผลงานของเฮาพี่น้องเห็ด ใส่สกิมจอดก่อนเหยียบเบรกก่อน นี่ นี่ครับเห็ดก็ถือว่าหมานอยู่เด้อครับมื้อนี้ก็ได้ละโงกเนาะละโงกแน่เห็ดผึ้งนกยูงเห็ดแดง
เฮ็ดงาม
เห็ดกอแดงอืม
มื้อนี้เฮ็ดงาม
แม่นครับเห็ดงามมื้อนี้
ไปรู้กันข้างล่าง
ครับแล้วไปเบิ่งไปทางล่างพี่น้อง ย่างอีกประมาณ สิบกว่านาทีก็ถึงละหม้องจอดรถ เออ แม่นครับผมสนิทย่างลงไปก่อนละ อ่ะ ก็ถือว่าหมานนะครับมื้อนี้มึงเห็ดเฮา เห็ดก็ได้ สไตล์เดียวกันล่ะเนาะ
อืมสุเฮ็ด
จ้า
นี่เห็ด
หมานอยู่เต็มตาเลยมื้อนี้
นี่ เห็ดกอแดงกับเห็ดเผิ่งนกยูงเห็ดละโงกปลาปลายเนาะ
จ้า
มื้อนี้ได้เห็ดงามๆเลยพี่น้องเห็ดเป็นงามๆเลยงามงามคักงามแหน่งามแต่งามวาอีหลีเนาะ
เสียดายเพิ่นขึ้นก่อนเฮาเนาะ
อืมเพิ่นคิดก่อน
แม่น
เห็นเพิ่นหาบอันกระซ่าผาลงใจอ่อนขาสั่นเลย
เฮาได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ก็ถือว่าหมานแหละเพราะว่าตะกร้าก็บ่บ่ตะกร้าใส่น้อยไปเลยพี่น้องก็ใส่มาตรฐานใส่ใหญ่เติบเลย
อืม
จ้าไปใส่ใหญ่อยู่
แม่นครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวเฮาสิกลับอีสานเนาะมื้อนี้ก็เดินทางกลับอีสานเด้อพี่น้องสนิทเพิ่นก็สิกลับพะเยาเนาะ
ค่ะ
ครับผมจากสนิทไปก็บ่ไกลหรอกสองร้อยกว่าโลแม่นบ่
ประมาณสี่ชั่วโมง
เออสี่ชั่วโมงชิวๆของเฮาที่
ถึง
แปดชั่วโมง
เช้าฮอดแลงมาแปดชั่วโมงโอ้บ่แม่นแปดร้อยกว่าโล
จักชั่วโมงกว่า โอ้ แปดร้อยกว่าโล
แปดร้อยกว่ากิโลถึงบ้านแม่น
แปดถึงสิบชั่วโมงพู้นล่ะ
พุ่นละออกแต่เช้าฮอดบ้านก็ สี่โมงแลงห้าโมงแลงพุ่นละพี่น้องประมาณนั้นนะมื้ออื่น
จ้ะ
นี่พี่น้องเมื่อคลิปนี้อยู่ผมก็อาจจะอยู่ในช่วงเดินทางเนาะ ครับผมเดี๋ยวก็ เจอกัน ผู้หลักพี่น้องบางที่ก็อาจจะเป็นปีหน้าฟ้าใหม่เนาะคลิปเก็บเห็ดแต่ก็บ่แน่บ่นอนคือเว้าไว้ก่อนนะ
เออ
อาจจะเป็นปีหน้าฟ้าใหม่เออบางที่ก็อาจสิได้ปีนี้ก็ได้บางที่ถ้ามีโอกาสจะได้กลับมาอีกเนาะ
จั่งใดหาได้งานเห็ดปวก นะ
แม่นถ้ามีโอกาส
<laughs> จ้ะ
ครับผมจะได้กันลาพี่และน้องนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ